สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยชาวบ้าครั่งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าของวันนี้กันดีกว่าครับ เริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้กันเลย ในเกาดาวรุ่ง ห้ากองหน้าตัวเลือกของเชลซี หากว่าวืดฮาแลนด์ไป โดยกันนี้เปิด ห้า รายชื่อกองหน้าคุณภาพที่ดีที่เชลซีนั้นน่าจะดึงมาเสริมทัพหากวืดคว้าตัวเออร์ลิงบาฮาแลนด์หัวหอกของทางดอร์ทมุนด์ไปนั่นเอง โดยกันนี้เชลซีวางแผนที่จะคว้ากองหน้าคนใหม่และล็อกชื่อไปยังที่เออร์ลิงบาฮาแลนด์หัวหอกฟอร์มฮอตของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นเป้าหมายเสริมทัพหมายเลขหนึ่งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างแน่นอนที่ทางสิงห์บลูนั้นจะได้หัวหอกทีมชาตินอร์เวย์ราย ยี่สิบ ปีรายนี้มาเข้าสู่ถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์เพราะมีหลายสโมสรตามสนใจอยู่เหมือนกันแถมเสือเหลืองนั้นต้องการได้ค่าตัวระดับสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านปอนด์หรือประมาณ หกพันสี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาทอีกต่างหากซึ่งขณะที่สื่อจอมแฉสื่อของผู้ดีอังกฤษนั้นมองว่าหากเชลซีพลาดได้ตัวฮาแลนด์ก็น่าจะลองเบนเป้าไปที่ ห้ากองหน้ารายนี้ดีกว่าไหม เริ่มจากนะผมหนึ่งนะฮะอันเดรซิวาของทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต โดยกันนี้กองหน้าชาวโปรตุเกสวัย ยี่สิบห้า ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทางแฟรงก์เฟิร์ตในซีซั่นนี้หลังยิงไปแล้วถึง ยี่สิบสอง ประตูจากการลงสนามทั้งหมด ยี่สิบหก นัดโดยซิวาทางนี้เคยผ่านการค้าแข่งกับทาง เอฟ ซี ปอร์โต เอซีมิลาน และก็เซบีย่าก็จะมาอยู่กับทางแฟรงก์เฟิร์ตตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า โดยตลอดอาชีพทำไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ด ประตูกับอีก สองร้อยแปดสิบเจ็ด นัด จากผลงานที่ยอดเยี่ยมแบบนี้และก็เป็นกองหน้าในแบบสมัยใหม่ทำให้ซิวาคนนี้ตกเป็นข่าวกับทั้งบาร์เซโลนาอาร์เตโกมาดริดและก็แมนยูและก็อาร์เซนอล เจ้ามาคนที่สองก็จะเป็นโรเมลู ลูกากูจากอินเตอร์มิลาน โดยกันนี้ถ้าหากพูดถึงลูกากูมาอยู่กับทางเชลซีจริงๆแล้วล่ะก็ก็ถือเป็นการกลับมาเล่นในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์อีกหนึ่งรอบนะฮะหลังจากเจ้าตัวนั้นเคยมีสัญญากับทีมในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ แล้วแต่ก็ได้เล่นให้กับทีมแค่คราวประมาณ สิบห้า นัดในทุกรายการเพราะมีสองซีซั่นที่โดนปล่อยไปเล่นกับที่อื่นด้วยสัญญายืมตัว โดยหัวหอกทีมชาติเบลเยียมรายนี้นะผมได้โชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมให้กับทางอินเตอร์มิลานตั้งแต่ย้ายมาจากทางแมนยูโดยในฤดูกาลที่แล้วนี้เขาซัดไปถึง สามสิบ ประตูขณะที่ในซีซั่นนี้ก็ยิงไปแล้วถึง ยี่สิบห้า ลูกกันเลยทีเดียว โดยลูกากูคนนี้คงไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวกับทางศึกฟุตบอลอังกฤษเลยนะฮะหากเขาคนนี้ย้ายมาอยู่กับทางเชลซีและก็รับประกันจะยิงได้ถึงหลัก ยี่สิบ ประตูต่อฤดูกาลอย่างแน่นอน ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นอเล็กซานเดอร์ อิซักของทางเรอัลโซซิดัด โดยอิซักวัยเจ็ดปีรายนี้เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงที่สุดคนหนึ่งในลาลิกาสเปนในฤดูกาลนี้หลังทำประตูให้กับทางโซซิดัดไปแล้วถึง สิบสอง ลูก และก็จัดไปอีกสองแอสซิสต์ โดยอิซักนั้นเกิดที่ประเทศสวีเดนและเริ่มต้นการค้าแข่งกับทาง เอ ไอ เค ก่อนจะย้ายไปอยู่กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด และก็มาเล่นกับทางโซซิดัดนะฮะในปี สองพันสิบเก้า โดยอิซักคนนี้มีรูปร่างที่สูงใหญ่ถึง หนึ่งจุดเก้าสอง เมตร แต่ก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งภาคพื้นดินและก็ลูกกลางอากาศทำให้หลายคนมองว่าเป็นนิวชลาตันอิบราฮิโมวิชเพราะรูปร่างคล้ายกันและก็เป็นคนสวีดิชเหมือนกัน โดยนอกจากจะมีความเฉียบคมในการทำประตูแล้วนั้นอิซักคนนี้ยังไม่ได้เป็นกองหน้าที่รอแค่ทำประตูเท่านั้นเพราะเขาสามารถลงไปเชื่อมเกมกับเพื่อนที่กองกลางได้อีกนะ ต่อมาคนที่สี่ก็จะเป็นอันเดรียเบรติของทางโตริโน โดยงานนี้ทางเบรติวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้เป็นกองหน้าที่จบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมและก็มีค่าเฉลี่ยยิงให้กับทางโตริโนทีมในศึกเซเรียอาได้ประมาณราว ยี่สิบ ประตูต่อฤดูกาลในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา โดยตลอดหลายปีที่ผ่านมาเบรติคนนี้เคยตกเป็นเป้าหมายของทีมดังทั่วทั้งยุโรปนะฮะทั้งอาร์เซนอล Liverpool แมนยู และก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์แต่ก็ไม่ได้ย้ายออกจากทีมอิตาลีเสียที โดยหัวหอกดีกรีทีมชาติอิตาลีรายนี้เป็นกองหน้าที่ทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งภาคพื้นดินและก็ลูกกลางอากาศทำให้น่าจะเหมาะกับการเล่นที่เชลซีอยู่เหมือนกันนะ และคนสุดท้ายนะผมก็จะเป็นคนที่ห้านะฮะโดมินิก คาเวิร์ต เลวินจากทางเอฟเวอร์ตัน โดยกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้ทำผลงานให้กับทางเอฟเวอร์ตันได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงปีที่ผ่านมาโดยในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยซัดไปทั้งหมด สิบห้า ประตูและซีซั่นนี้ยิงไปแล้วถึง สิบเก้า ประตูในทุกรายการโดยคาเวิร์ต เลวินนั้นเพิ่งทำไป สอง ประตูให้กับทีมชาติอังกฤษถล่มซานมาริโนไป ห้าต่อศูนย์ ที่สนามแวมบลีย์ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกกลุ่มไอเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมา โดยคาเวิร์ต เลวินเนี่ยเป็นกองหน้าที่มีเทคนิคที่ดีเล่นลูกกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมและก็เป็นดาวยิงโดยธรรมชาติรวมทั้งยังมีอายุการใช้งานได้อีกหลายปีกันเลยทีเดียว เป็นว่านี่นะผมก็เป็นการพูดถึง ห้ากองหน้าตัวเลือกเชลซีหากวืดฮาแลนด์ไปแล้วพวกเขาจะต้องคว้าใครเนี่ยนะฮะก็ไปเลือกกันเลยว่าจะได้ใครกันแน่ที่จะมาร่วมทีมนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลอนดอนมีหนาวอย่างแน่นอนจอร์จินโญ่ยอมรับคิดถึงเมืองเนเปิลนะ โดยงานนิทางกองกลางสิงห์บลูยอมรับนะฮะคิดถึงเมืองเนเปิลเป็นอย่างมากมายเพราะอากาศที่ลอนดอนหนาวจนเกินไปสำหรับตัวเขา โดยกันที่ทางจอร์จินโญ่นั้นกองกลางเชลซียอมรับมาเลยว่าเขาคิดถึงเมืองเนเปิลเป็นอย่างมากมายเพราะอากาศที่ลอนดอนนั้นหนาวเกินไปสำหรับตัวเขานั่นเองโดยมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีคนนี้เคยค้าแข้งกับชาวนาโปลีระหว่างฤดูกาล สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบแปด ก่อนจะย้ายมาเล่นในอังกฤษกับทางสิงห์บลูโดยก่อนหน้านี้เอเจนต์ของเขาก็เคยพูดถึงอยู่เสมอมาว่านักเตะนั้นไม่ปิดโอกาสจะย้ายกลับไปเล่นที่อาซูกราน่ากันอีกครั้ง โดยเขาได้บอกว่าไม่มีคำไหนที่จะอธิบายถึงความคิดถึงที่ผมมีต่อเนเปิลได้หรอกนะที่ลอนดอนนี้มันหนาวจนเกินไปพวกเขาไม่รู้แม้แต่ดวงอาทิตย์คืออะไร เดิมทีจอร์จินโญ่ต้องช่วยทีมชาติอิตาลีนะฮะทำศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียแต่เขาก็มีปัญหาการบาดเจ็บที่หัวเข่าและก็ถอนตัวจากทีมไปเป็นที่เรียบร้อย ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แค่ตัวสำรองเชลซีเล็งดึงลูกากูคืนทัพถ้าชวดเป้าหมายหลักเป็นที่เรียบร้อย โดยสื่อดังเมืองผู้ดีแฉเลยนะฮะว่าเชลซีนั้นวางตัวโรเมลูลูกากูหัวหอกของชาวอินเตอร์มิลานเป็นแผนสองในการเสริมความคมหากจะชวดคว้าตัวเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ดาวยิงของดอร์ทมุนด์มาล่าตาข่ายในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเดอะเทเลกราฟผมสื่อดังของอังกฤษรายงานมาว่าเชลซีนั้นวางแผนในการคว้าตัวโรเมลูลูกากูกองหน้าทีมชาติเบลเยียมของอินเตอร์มิลานกลับมาร่วมทีมกันอีกคำรบนะฮะหากช่วยจะคว้าตัวเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กองหน้าของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทัพ โดยงานนี้ทางสิงห์บลูนั้นตกเป็นข่าววางตัวฮาแลนด์คนนี้เป็นเป้าหมายหลักที่จะทุ่มเงินคว้าตัวมาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างไรก็ตามพวกเขาอาจจะเจองานยากในการล่าลายเซ็นหัวหอกนอร์เวย์เมื่อมีสโมสรยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนาแมนซิตี้รวมทั้งแมนยูตกเป็นข่าวกับทางฮาแลนด์ด้วยเช่นเดียวกันโดยเดอะเทเลกราฟรายงานมาว่าจากสถานการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้เชลซีต้องมองหาทางเลือกสำรองเอาไว้ก่อนจะโดนเล็งไปที่ลูกากูที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางอินเตอร์มิลานยักษ์ใหญ่ในศึกเกาโชสลาตรี โดยหากลูกากูตัดสินใจย้ายมาอยู่กับทางเชลซีจะถือเป็นการกลับมาเล่นในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์กันอีกครั้งหลังเคยมีสัญญากับทีมในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ แต่ได้ลงเล่นไปเพียงแค่ สิบห้า นัดในทุกรายการเท่านั้นเนื่องจากโดนปล่อยยืมตัวถึงสองซีซั่นเลยทีเดียวทั้งนี้สาเหตุสำคัญที่ทำให้ทางลูกากูนะฮะตกเป็นข่าวย้ายทีมเนื่องจากว่ามีกระแสข่าวมาว่าสภาพทางการเงินของซูหนิงโฮลดิ้งกรุ๊ปนั้นกลุ่มทุนเจ้าของทีมอินเตอร์มิลานมีปัญหาอย่างหนักหน่วงถึงขั้นที่ต้องยุบเชียงซูซูหนิงทีมฟุตบอลของตนเองในลีกจีนไปแล้วจึงจำเป็นต้องขายนักเตะบางส่วนนั้นออกไปเพื่อหาเงินพยุงสโมสรกันต่อไปนั่นเอง เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะถ้าขายลูกากูออกไปจะเดินหน้าต่อไปยังไงในถิ่นของเชลซีต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ คนละแนวเลยนะ กาบาเยโรเทียบความต่างความสไตล์คุมทีมของแลมพาร์ดและก็ทูเคิล โดยกันนี้ในด่านจอมเก่าเทียบความต่างในสไตล์การคุมทีมของสองกุนซือคนล่าสุดของสิงห์บลู โดยทางวินรีกาบาเยโรผู้รักษาประตูของเชลซีเปรียบเทียบความต่างในสไตล์การทำทีมของสองเฮดโค้ชอย่างทางแฟรงค์แลมพาร์ดและก็โทมัสทูเคิล โดยทูเคิลนั้นเข้ามากุมบังเหียนทัพสิงห์บลูนะฮะแทนที่ผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาและก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมซึ่งในด่านชาวอาร์เจนติเนียมองว่ากุนซือชาวเยอรมันมีสไตล์การนำทีมที่สมัยใหม่กว่าอดีตโค้ชชาวอังกฤษอีกนะ โดยเขาได้บอกว่าตอนแฟรงค์แลมพาร์ดคุมทีมนั้นเหรอเราเล่นฟุตบอลกันแบบ direct ตามพื้นฐานของฟุตบอลอังกฤษเล่นเกมรุกเร็วโจมตีทางซิมริมเส้นใช้บอลเคลื่อนที่เร็วเขายังชอบเกมรุกและก็เกมสวนกลับเร็วอีกด้วย ทูเคิลจึงมีการผสมผสานมากกว่าเล่นกับบอลมากยิ่งขึ้นเราสร้างโอกาสได้มากยิ่งขึ้นเขาคอยบอกว่าเราต้องจัดการตรงจุดไหนจุดแข็งและจุดอ่อนของคู่ต่อสู้คืออะไรไอเดียของเขาจากที่เขาประสบความสำเร็จมากับหลายทีมเขาบอกกับเราให้มีส่วนร่วมกับเกมมากยิ่งขึ้นเพื่อทำตามแผนของเขาบางครั้งมันได้ผลบางครั้งก็ไม่ได้ผลแต่เขามีไอเดียของตัวเขาเอง นี่นะผมเป็นว่างานนี้กับบาเยโรนะฮะก็ได้บอกเลยว่าไอเดียของทูเคิลนั้นเป็นอะไรที่บรรเจิดเป็นอย่างมากมายก็ฝากติดตามพวกเขาไว้กันด้วยกันแล้วกันครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ผู้ว่าครั่งเชลซีครับ